หางองกอกากา
ดออือดือ
จอเจอเจอ
ตอ
จอ
อือตือ
จอเจอเจอ
ปออือปือ
ปะ
บออือบือ
ปะปะปะไม่อยากไป
ปออือ
ปะกก
ถอ
อ อือหือ
ถือ เก่งมาก ลออือ
เออ อือหือ
ลออือลือ
กกก
มออือ
กกก
ออือ
กปก
อ่ะเอามาอีกครั้งหนึ่งครับ เก่งมาก
แม่ แม่คุยยากเปล่าวะ
ครูน่ารักเปล่า
ยากเก
กออุกุ
Oh my god
<laughs>
ในตัวใหญ่เลยอ่ะ
กออุกุเออ
กอไก่ น้อยไหมอ่ะ
เออกอไก่น้อยอะเช กอไก่น้อย
กอไก่น้อยไหม
กออือกุ
อ่ะไอ้นี่ช่วยไอ้เนี่ย
<laughs> แปลแก้วแปลแก้ว
แม่พูดเนี่ย
อืมน้ำลายเหรอ น้ำลายหรืออะไร อ่ะเร็ว ต่อไหม ต่อไหมครับ
กอไก่ กอกูกู กอ
จออุจุ
กู จอจุจุ
ดออุดุ
จอ จอจุ
ตออุตุ
จอจุจุ
ถอ
จอจุจุ อ
ถุอุถุ
ขอ อ อหัน
บออุบุ
กออุอุ
ปออุปุ
กออุอุ
นอ
งอ
นออุนุ
อุอุ
นุ
งออุอุ
ยออุยุ
งออุอุงออุอุ
ผออุผุ
งออุอุ
<laughs>
ทำไม อันนี้ มีอีกครั้งอ่ะ
โอ้มีอีก กออู
ก็ไก่
กออูกู
ก็อุอู
จออูจู
ก็อู ก็อู
ดออูดู
ก็อู ก็อูก็อู ก็อู ก็อู
เอา
ก็อู
เอาแล้วเอาแล้ว
ก็อู
โอ้โห ไวจัง เอาไหม
เจ็บแน่
เอาออกมาอ่านเอง อุ้ยหมดแล้วเหรอ โอ้โห เก่งมาก
ไม่มีแล้วอ่ะ
เก่งมากเลย เก่งมากเลย เดี๋ยวให้ดาวครับ
ไหน ไหนไหนอีก
ไหนอีกถ้าท่องถูกทั้งหมดเดี๋ยวให้ดาว10ดาวเลย เอาออกมาท่องเองนะเนี่ย
แม่เนี่ย
โอ้โห อ่ะ โชว์เลย โชว์ FC สิ โชว์ FC ส
กอิกากา กออูอู
กอไก่อันนี้
กออูอูกออูอูกออูอู
เออ กอไก่มาเลยเหรอ
กออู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 
อันนี้
กอไก่หอหอยกอค่ะ
พยัญชนะไทยทั้งหมด 44 ตัว
กอไก่ กอไก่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 
โอ้โอ้กอไก่หมดเลย
ขอข้าขาหมาขอขาขาหมา
โอ้ย โอ้ย
ขอขาขาหมา กอขาขาหมา กอขอขาขาหมา
ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว
งองู จอย